คลิปนี้นะครับพี่จะมาแนะนำให้รู้จักกับเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Neutrophil นะครับ Neutrophil เนี่ยเป็นเม็ดเลือดขาวที่มีนิวเคลียสหลาย lobe นะครับโดยปกติแล้วมันจะมีประมาณสัก สามถึงห้า lobe ของนิวเคลียสนะครับซึ่งมันมีมันมีวิธีในการกำจัดเชื้อโรคนะครับได้ทั้งหมด สาม วิธีหลักๆนะครับ วิธีแรกนะครับเราเรียกว่า phagocytosis นะครับวิธีนี้เนี่ยมันจะมีการยื่นเท้าเทียมออกมานะครับเท้าเทียมตรงนี้นะครับเราเรียกว่า pseudopodium นะครับมันจะยื่นออกมาล้อมเชื้อโรคแบบนี้นะครับแล้วก็ล้อมเข้าหากันทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันหลุดเข้าไปเป็นถุงแบบนี้ อ่าหลุดเข้าไปแล้วอยู่ในถุงแบบนี้นะครับถุงนี้เราเรียกมันว่าเป็น food vacuole นะครับจากนั้นเราจะเอาถุงของ food vacuole นะครับไปเชื่อมรวมกับถุงอีกถุงหนึ่งนะครับซึ่งภายในเนี่ยมันมีพวกเอนไซม์ต่างๆนะครับที่มันสามารถใช้ในการช่วยย่อยเชื้อโรคได้นะครับมันก็จะเอามารวมกัน ทำให้เอนไซม์จากในไลโซโซมเนี่ยมันเข้าไปย่อยเชื้อโรคที่มันอยู่ใน food vacuole ได้นะครับวิธีที่สองนะครับคือใน Neutrophil เนี่ยมันจะมีถุง นะครับที่บรรจุสารต่างๆเช่นพวกเอนไซม์ที่มันใช้ในการย่อยเชื้อโรคเนี่ยจริงๆถุงนี้มันก็คือ granule นั่นเองนะครับ หรือมันก็คือไลโซโซมนั่นแหละนะครับ วิธีนี้นะครับเราเรียกว่า degranulation วิธีนี้คือการที่มันมีการหลั่งสารออกมาจาก granule โดยตรงนะครับแล้วก็ไปสามารถไปทำลายเชื้อโรคได้เลยนะครับและวิธีสุดท้ายนะครับเป็นวิธีที่เจ๋งมากนะครับคือวิธีที่เราเรียกว่า Neutrophil extracellular trap นะครับหรือว่า เน็ต นั่นเองนะครับวิธีนี้นะครับ Neutrophil เนี่ยมันจะมีการระเบิดเซลล์ตัวเองทิ้ง นะครับแล้วก็ระเบิดนิวเคลียสทิ้งด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะนำสารพันธุกรรมก็คือเป็นพวกเส้นใยโครมาตินที่มันอยู่ในนิวเคลียสปล่อยออกมานอกเซลล์ แบบนี้นะครับเป็นเหมือนกับดัก จากนั้นนะครับมันจะเอาสารที่มันอยู่ใน granule พวกนี้นะครับเอามาแปะๆไว้กับพวกโครมาตินเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเชื้อโรคนะครับ มันมาติด กับโครมาตินนะครับที่เราเอาออกมาจากนิวเคลียสเนี่ยมันก็จะถูกเชื้ออ่ามันก็จะถูกเอนไซม์นะครับ ที่มันอยู่บนนี้ช่วยในการย่อยเชื้อโรคได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการกำจัดเชื้อโรคแบบนี้ เซลล์มันจะตายนะครับเราเรียกการตายของเซลล์แบบนี้ว่า NETosis นะครับ